คอนเน่คอนเน่อะ
สแน็คแจ็ค โกแก่เหรอ
ขนมตุ๊บตับต้องซื้อที่ร้านขายส่งนะครับ
ทามากอตได้ไหมเลี้ยงทามากอตจีอะ
เกมบอย
เกมบอย
ไม่ได้เล่นเกมครับ
คำสาปฟาโรห์
คำสาปฟาโรห์เทพเจ้าหมัดดาวเหนือ
หมัดเพชฌฆาตดาวเหนือ
การ์ตูนไม่อ่านครับ
การ์ตูนพยายามอ่านครับแต่ดูภาพเอาแล้วก็จินตนาการเอาเพราะว่าอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออก
ฮัตชิสันเพจโฟนครับหนึ่งหกสอง
ฮัตชิสันเพจโฟนหนึ่งหกสอง
สมัยนั้นนี่คือฮิตมากก็คือจะเป็นพวกโฟนลิงก์
เพเจอร์ก่อนมีเพเจอร์ไม่พอแล้วก็ต้องมีแบบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ มีสองอันพร้อมกันคนนี้เพจเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะได้โทรกลับอะไรเงี้ย
แท็กลิงก์
โทรศัพท์มือถือรุ่นกระดูกหมา
โทรศัพท์มือถือ Microtac Motorola ค่ะ ซึ่ง แม่งขายทั้งสองแสน เวอร์วังมาก
จูเลียโรเบิร์ต
จูเลียโรเบิร์ต
โอ้จูเลียโรเบิร์ต
โรเบิร์ตเดเนโรแล้วกัน
แบรดพิตต์ค่ะ
ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอครับ
โลกทั้งใบให้นายคนเดียวครับ
อ่า Pretty Woman ป่ะ
Pretty Woman
ถ้าจะเป็นหนังไทยก็แน่นอนหนังที่ผมเล่นเองซึ่งมีคุณภาพมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นฝันบ้าคาราโอเกะหรือว่าโอเนกาทีฟซึ่งผมได้รางวัลสองปีซ้อนนะครับไปดูได้ในวิกิพีเดียครับ
เอ๊ะไททานิกนี่มันยังอยู่ในอยู่ในยุค เก้าสิบ หรือเปล่า
Internal Affair ครับ
วงการการเที่ยวกลางคืนเนี่ยที่ Mars Party House นะครับ อันนี้อยู่ที่พัดพงศ์นะครับเสร็จจาก Mars Party House เนี่ยเราก็จะมาต่อกันใน Peppermint Peppermint เนี่ยหลายรุ่นนะครับตั้งแต่ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยก็น่าจะทันอยู่ Peppermint เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเดินมาสีลมซอยสี่สมัยก่อนเนี่ยโรมเนี่ยดังมากแต่ว่าผมเนี่ยเด็กไปเข้าไม่ได้อันนี้เขา ทำหน้าที่ดีมาก
สีลมซอยสี่
ซอยสี่รวม
The Palace ค่ะ
เดอะพาเลซ
ทอรัส
เส้นรัชดานี่จะมาหมดเลยฮะแคปิตอลอะไรต่างๆโอ้โหฟรีบัส หรือว่าเส้นสุขุมวิทจะเป็นไรโน่สตูดิโอสามสามสาม
คู่จิ้นตอนนั้นอ้อมสุนิสาครับ
มอส ปฏิภาณค่ะ
ศรรามกบสุวนันท์นะ
ปราโมทแสงสอนครับเฮ้ย นุกสุธิดาครับ
ก็คงพระเอกเรื่องแรกนะคะพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
เมื่อก่อนชอบทอมครูซมาก
พี่นัทมีเลีย แดกเถื่อซึ่งผมไม่เข้าใจว่าพูดไปทำไม
เด็ก hard ถ้า เก้าสิบ พวกคุณต้องเป็นเด็ก hard
เจ๋งอ่ะ
สู้ตายค่ะ
ชอบพูดคำว่าเย็นครับ เย็นคือหมายตัวชา เจอเรื่องอะไรที่มันแบบ สมมุติว่าขับรถฝ่าไฟแดงแล้วตำรวจเรียกอย่างเงี้ยโอ้ยเย็นเย็นเย็นแน่นอนงานนี้
Afraid อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคือแบบอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ไหวแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย